My heart rages around like an ocean in my head because I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
น่านเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่พาทุกคนไปออกเดินทางสู่สถานที่ใหม่ๆ และในวันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับเสน่ห์ของเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจอย่าง จังหวัดน่าน น่านเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบความเรียบง่าย และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่นี่คุณจะได้พักผ่อน จากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ได้อย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงเช้าวันใหม่ ที่ตื่นมาพร้อมกับสายหมอกที่ลอยต่ำเหนือทุ่งนาหรือการได้นั่งจิบกาแฟอุ่นๆในร้านเล็กๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองแค่คิดก็ฟินแล้ว ใช่ไหมครับ น่านไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติ แต่ยังมีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ที่น่าสนใจอีกด้วยวัดวาอารามที่งดงาม เช่นวัดภูมินทร์ที่มีจิตรกรรมฝาผนัง กระซิบรักบรรลือโลก อันเลื่องชื่อหรือวัดพระธาตุแช่แห้งที่เป็นพระธาตุประจำปีเถาะหรือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวน่านนอกจากนี้ยังมีถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยของกินอร่อยๆ และงานฝีมือของชาวบ้านให้คุณได้เดินชมเพลินๆ แต่ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยคือการเดินทางไปยังบ่อเกลือที่คุณจะได้เรียนรู้เรื่องราว การทำเกลือสินเธาว์บนภูเขาที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมาอย่างยาวนาน และยังได้สัมผัสกับความสวยงามของถนนโค้งเลข 3 ที่ทอดยาวไปตามภูเขาเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามมากๆอีกจุดหนึ่ง สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวที่ไม่เหมือนใครอยากพักผ่อน จากความวุ่นวาย และได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนั่นคือคำตอบครับที่นี่จะทำให้คุณได้เติมพลัง และกลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ น่านเที่ยวสบายแบบมีสไตล์ด้วยรถเช่าพร้อมคนขับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่า และในวันนี้ผมจะขอเชิญชวนทุกคนไปค้นพบเสน่ห์ของน่านเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังแห่งธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม แต่จะไปเที่ยวน่านแบบไหนให้สบายที่สุด คำตอบคือ รถเช่าพร้อมคนขับ ครับ ทำไมน่านต้องรถเช่าพร้อมคนขับ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณตื่นเช้าขึ้นมาในที่พักที่เงียบสงบในน่านมีคนขับมืออาชีพมารอรับคุณอยู่หน้าโรงแรมอย่างตรงเวลาคุณแค่บอกจุดหมายปลายทางที่อยากไปเช่นวัดภูมินทร์วัดพระธาตุแช่งแห้ง หรือจะขึ้นไปชมวิวสวยๆที่ดอยเสมอดาวคุณก็จะได้นั่งพักผ่อนแบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องการขับรถการหาที่จอดหรือเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย แถมคนขับท้องถิ่นยังสามารถเป็นไกด์แนะนำร้านอาหารอร่อยๆ และแหล่งท่องเที่ยวลับๆที่มีเฉพาะคนพื้นที่เท่านั้นที่รู้ ประสบการณ์ที่แตกต่าง การเดินทางด้วยรถเช่าพร้อมคนขับจะเปลี่ยนทริปเที่ยวน่านของคุณให้เป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริงแทนที่จะต้องเหนื่อยกับการขับรถตลอดวันคุณสามารถใช้เวลานั่งชมวิวสองข้างทางที่สวยงามได้อย่างเต็มที่จะถ่ายรูปหรือจะงีบหลับพักผ่อนก็ทำได้สบายๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยที่สำคัญ ยังได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จากคนขับซึ่งเป็นชาวน่านแท้ๆทำให้คุณได้สัมผัสกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนที่นี่อย่างลึกซึ้ง น่าน เมืองเล็กๆ ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายถ้าคุณอยากมาสัมผัสความงามแบบเรียบง่าย ไม่ต้องเร่งรีบ และอยากให้การเดินทางเป็นส่วนหนึ่งของความสุขการเลือกใช้บริการรถเช่าพร้อมคนขับจึงเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ น่านเมืองน่าเที่ยวที่คุณอาจหลงรักโดยไม่รู้ตัว หากคุณกำลังมองหาจุดหมายปลายทางที่เงียบสงบเต็มไปด้วยธรรมชาติ ที่งดงามวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ยังคงกลิ่นอายดั้งเดิม และผู้คนที่อบอุ่นจังหวัดน่านคือคำตอบที่คุณกำลังมองหา น่านเป็นจังหวัดเล็กๆ ทางภาคเหนือของประเทศไทย แต่กลับเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เกินขนาดทั้งภูเขาสลับซับซ้อนหมอกยามเช้าทุ่งนาสีเขียวขจีวัดวาอารามโบราณ และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข ทำไมต้องน่าน สมุนไพรธรรมชาติที่บริสุทธิ์ตื่นตาตื่นใจกับวิวภูเขาที่ซับซ้อนของดอยเสมอดาว และผาชู หรือสัมผัสไอหมอกยามเช้าที่บ่อเกลือ พร้อมอากาศเย็นสดชื่นตลอดปี ศาลเจ้าของลัทธิชินโตวัฒนธรรมเก่าแก่ ซึมซับกลิ่นอายล้านนาแท้ๆที่ วัดภูมินทร์กับภาพจิตรกรรมฝาผนังชื่อดัง ปู่ม่านย่าม่าน ที่ไม่เพียงแต่สวยงามยังเล่าเรื่องราวรักที่แสนอบอุ่น รถจักรยานเมืองเล็กที่เดินช้าได้น่านไม่เร่งรีบเหมาะแก่การปั่น จักรยานชมเมืองแวะคาเฟ่น่ารักน่ารัก หรือพูดคุยกับชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง ชามก๋วยเตี๋ยวและตะเกียบอาหารพื้นเมืองรสเด็ดลิ้มลอง ข้าวซอยน่าน หรือขนมจีนน้ำเงี้ยว ที่หากินไม่ได้ง่ายๆในเมืองใหญ่ และที่สำคัญราคาน่ารักเหมือนคนเมืองน่าน ความสงบที่แท้จริง ถ้าคุณเหนื่อยล้าจากเมืองใหญ่ น่านคือที่พักใจที่ดีที่สุดที่ซึ่งคุณจะได้ยินเสียงธรรมชาติชัดเจนกว่าเสียงแจ้งเตือนในมือถือ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะให้โอกาสตัวเองได้พักอย่างแท้จริง น่านอาจไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวที่หวือหวา แต่นั่นคือเมืองที่ใครได้มาก็อยากกลับมาอีก ลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้ว จะเข้าใจว่าทำไมคนที่เคยมาน่านถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น่านยังไม่หนีไปไหน แต่ใจเรานี่แหละที่อยากรีบกลับไปหาอีกครั้ง น่าน ดินแดนแห่งขุนเขาและแม่น้ำที่มีเสน่ห์ไม่รู้จบอำเภอปัวที่มีทิวทัศน์ภูเขาที่งดงาม และอากาศบริสุทธิ์บ่อเกลือที่มีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม การทำเกลือที่เก่าแก่สปัน ที่มีทิวทัศน์ภูเขาที่สลับซับซ้อน และแม่น้ำที่ไหลผ่าน และเมืองน่านที่มีวัดวาอารามที่งดงามตามแบบศิลปะล้านนามาร่วมค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และสัมผัสกับเสน่ห์ของน่านด้วยตัวคุณเอง เชิญชวนคุณมาสัมผัสกับความงดงามของจังหวัดน่าน ดินแดนแห่งขุนเขาและแม่น้ำที่ซ่อนเร้นความลับและความงดงามไว้อย่างน่าประทับใจมาเดินเล่นในเมืองเก่า ที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามที่งดงามตามแบบศิลปะล้านนาชมทิวทัศน์ภูเขาที่สลับซับซ้อนและสัมผัสกับวัฒนธรรม ที่หลากหลายของชาวน่านมาร่วมค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และสร้างความทรงจำที่ดีกับจังหวัดน่าน น่าน ดินแดนแห่งขุนเขาและแม่น้ำที่ซ่อนเร้นความงดงามไว้อย่างน่าประทับใจ หากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่หลากหลายน่านคือจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาด ด้วยทิวทัศน์ภูเขาที่สลับซับซ้อนแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านกลางเมือง และวัดวาอารามที่งดงามตามแบบศิลปะล้านนาน่านจะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมเลือนมาพิสูจน์ความงดงามของน่านด้วยตัวคุณเอง น่านเมืองเล็กที่ยิ่งใหญ่ในใจนักเดินทาง เคยไหมที่คุณรู้สึกเหนื่อยกับความวุ่นวายในเมืองใหญ่ เคยไหมที่คุณอยากจะหายตัวไปสักพักเพื่อฟังเสียงลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง ถ้าคำตอบคือ เคย น่านคือคำตอบของคุณ น่านไม่ได้เงียบแต่น่านสงบ จังหวัดน่านเป็นเมืองเล็กๆ ทางภาคเหนือของไทย ที่บางคนอาจจะยังไม่เคยไปบางคนอาจเคยได้ยินชื่อผ่านหูแต่เชื่อเถอะใครได้มาแล้ว จะไม่มีวันลืม น่านไม่ได้มีห้างใหญ่ ไม่มีแสงสี ไม่มีเสียงจราจรให้วุ่นใจ แต่น่านมีขุนเขามีสายหมอกมีผู้คนที่ยิ้มง่าย และใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบ และนั่นแหละคือเสน่ห์ของน่าน เส้นทางสายหมอกกับภูเขา ลองตื่นเช้าแล้วขับรถขึ้นไปยังดอยเสมอดาวหรือผาชู คุณจะได้เห็นทะเลหมอกที่ทอดตัวอิ่งเหนือยอดไม้กับพระอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาแต้มสีทองบนท้องฟ้า หรือจะไปบ่อเกลือโบราณที่ยังคงใช้วิธีทำเกลือแบบดั้งเดิม เป็นภาพที่หาชมได้ยากและบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนที่สืบทอดภูมิปัญญามาหลายชั่วอายุคน วัดวาอารามกับศิลปะล้านนา น่านยังมีมิติของวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง คุณจะได้เห็นวัดภูมินทร์กับภาพจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่าน ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดน่าน หากมองลึกลงไปภาพนี้ไม่ได้มีแค่ความโรแมนติกแต่มันสะท้อนวิถีชีวิตศรัทธาและความละเมียดละไมของคนพื้นถิ่น ช้าลงเพื่อได้มากขึ้น ที่น่านไม่มีใครรีบเดินไม่มีใครกดดันให้คุณต้องเร็ว ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ แค่การนั่งจิบกาแฟที่ร้านเล็กๆในเมือง หรือขี่จักรยานชมทุ่งนาก็สามารถทำให้หัวใจของคุณได้พักอย่างแท้จริง น่านไม่ได้อยู่ไกลหรอกแค่เปิดใจก็ถึงแล้ว คุณไม่ต้องมีเวลามาก ไม่ต้องวางแผนให้ซับซ้อน แค่พาตัวเองออกจากกรอบเดิมๆแล้ว เดินทางมาสัมผัสน่านด้วยหัวใจ บางทีการไปให้ไกล อาจทำให้เรากลับมาใกล้ตัวเองได้มากขึ้น เสียงธรรมชาติแผ่วเบาเสียงลมหายใจของขุนเขาและกลิ่นหอมของกาแฟยามเช้า จังหวัดน่านไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางแต่คือการเดินทางกลับสู่ความสงบของใจที่นี่ ไม่มีเสียงแตรรถ ไม่มีตึกสูงบดบังท้องฟ้า มีเพียงรอยยิ้มของผู้คนวิถีชีวิตเรียบง่าย และธรรมชาติที่ยังคงงดงาม ไม่เปลี่ยนแปลงในตอนนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าวัดวาอารามเก่าแก่งานศิลป์ลายไทย และวิวภูเขาที่จะทำให้คุณหยุดหายใจหากคุณกำลังมองหาที่พักใจ น่านอาจเป็นคำตอบที่คุณไม่เคยรู้ว่ากำลังตามหา น่านเมืองที่หัวใจไม่อยากกลับ หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่ไม่ใช่แค่เที่ยว แต่คือการพักใจ ขอเชิญคุณมารู้จักจังหวัดน่านเมืองเล็กๆที่ซ่อนความยิ่งใหญ่ไว้ในความเรียบง่ายที่นี่ ไม่มีเสียงเร่งรีบมีแต่เสียงลมหายใจของขุนเขาเสียงน้ำไหลจากลำธารและเสียงหัวเราะของผู้คนที่ยังเชื่อในความอบอุ่นของการใช้ชีวิต ในตอนนี้เราจะพาคุณไปเดินเล่นในเมืองเก่า ชมวัดภูมินทร์ที่มีผ้าปูม่านย่าม่านอันเลื่องชื่อแวะจิบกาแฟกลางทุ่งนาในบ่อเกลือ และนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินที่ดอยเสมอดาว ที่ซึ่งฟ้ากับใจแทบจะแตกกันเพราะน่านไม่ใช่แค่ปลายทางของการเดินทางแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง จังหวัดน่านคือบทกวีที่ธรรมชาติแต่งขึ้น ด้วยมือเปล่าสมุนไพรและแต่ละอำเภอที่คุณกล่าว ถึงก็เปรียบเสมือนบทหนึ่งในบทกวีนั้น เต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวที่รอให้ผู้มาเยือนได้สัมผัส เสน่ห์ของแต่ละพื้นที่ในน่าน อำเภอปัวเมืองเล็กกลางหุบเขามีทุ่งนาเขียวขจีวัดภูเก็ต ที่มองเห็นวิวท้องนาแบบพาโนรามา และถนนโค้งเลข3ที่กลายเป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปสุดฮิต2อำเภอบ่อเกลือบ้านของเกลือสินเธาว์ที่ต้มจากบ่อเกลือธรรมชาติกลางภูเขาวิถีชีวิตเรียบง่ายคาเฟ่กลาง